วันนี้เอา Camry เข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะ ต้องบอกเลยว่าจะแปลกๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าด้านหน้าเป็นแบบไหนแล้วจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ นี่คันนี้เลยนะ Toyota Camry สองจุดห้า นะครับ อี เอส Sport นะเป็นตัวนอกนะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้เอารถสีแจ่มๆมาอีกแล้ว นะครับคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว ต้องบอกว่าเป็นรถตัวนอกแล้วกันนะ เข้าใจง่าย ๆนะครับ ก็คือคันนี้เป็นรถตัวโฉมที่ไม่ได้ผลิตในไทยนะ โฉมที่ผลิตที่ออสเตรเลีย นะครับ มันจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็น สองจุดห้า อี เอส Sport นะครับ เป็น Camry ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้า นะครับ ผลิตที่ออสเตรเลียนะครับแผ่นเพจเป็นออสเตรเลียนะ คันนี้ก็จะมีหลังคา Sunroof นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนั่นเองนะครับ มันก็มีหลายสีนะ สีขาว สีดำ แล้วก็สีแดง นะครับ ใครที่กำลังมองหาตัว Camry เครื่องยนต์ สองพันห้า อยู่นะครับ คันนี้เป็นตัวนอกด้วย มีหลังคา Sunroof นะครับ แล้วก็ชุดกันชนด้านหน้าที่ไม่เหมือนใครนั่นเองนะครับ ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบห้า นะ คันนี้เขาเรียกว่าจริงๆเขาเรียกว่าคือ Camry ตัวออสเตรเลียนั่นแหละนะครับ แต่รุ่นย่อยมันคือ สองจุดห้า อี เอส Sport นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะ แล้วก็กระจังหน้าที่เป็นแบบยิ้มๆแบบนี้ นะครับ ตัวรังผึ้งเขาค่อนข้างใหญ่นะ รับแรงปะทะลมได้ดี นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะครับ ไม่ใช่ไฮบริดแต่อย่างใดนะ ตัวรถสีแดงเดิมทั้งคันเลยนะด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดนะครับ แล้วก็กระจังหน้าที่เป็น gloss high black ตัดโครเมียมนะครับ แล้วก็ไฟตัวที่เป็น daytime นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้นะ ไฟสูงเป็นหลอดไส้นะครับ ไฟดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ กระจกเดิมทุกบานเลยนะครับ นะล้อแม็กก็เป็นล้อ อลลอยนะครับ เป็นล้อของตัวท็อป สองจุดห้า นะ จะเป็นลายที่ซี่แบบนี้นะครับ จนถึงตัว minor change ล่าสุด ลายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ก้านจะเพียวกว่า นะครับ คันนี้รถสวยมากนะ รัดด้วยยาง Bridgestone ดิสเบรกสี่ล้อ นะครับ ขนาดยางก็จะเป็น สองหนึ่งห้า นะครับ ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นล้อ standard เดิมโรงงานนะครับ ตัวรถการันตีโครงสร้างนะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ รถเดิมๆ สวยๆ สีสวยๆ แบบนี้ นะครับ หน้ามันจะมนๆหน่อยนะ Camry ตัวนี้ นะครับ แต่สีสันสดใสนะ แล้วก็คือตัวภายในจะเป็นแบบว่า ระบบออปชันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้ตัวหลังคา Sunroof ไป นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวเหมือนเดิม แล้วก็มีตัว blind spot มาให้นะครับ เหมือนเดิม นะครับ แจ้งเตือนการชนด้านข้างนะครับ กระจกติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ เบอร์ แปดสิบ นะ แล้วก็เป็นเส้นโครเมียมบนล่าง นะครับ คันนี้มันเป็นหลังคาตัวมันเป็นหลังคาแก้วนะครับ มันเป็นหลังคาสามารถเปิดสไลด์หรือว่าจะยกเฉยๆก็ได้ นะครับ นะต้องบอกว่าตัวรถเนี่ย สวยงามมากๆนะเพราะด้วยสีของเขาที่เป็นสีแดงสด นะครับนะด้านท้ายเนี่ยยิ่งสวยเลยนะครับโลโก้ Camry โลโก้ สองจุดห้า G Esport อยู่ครบนะครับใครที่สนใจนะตัวรถ Camry เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับแน่นอนนะพอเป็นตัวเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับสังเกตที่ท่อไอเสียนะครับท่อไอเสียจะออกปลายคู่นะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ ธรรมดาถ้าเป็นรถไทยจะออกขวา นะครับจะออกขวารถยุโรปท่อจะออกซ้ายนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ของ Camry เนี่ยท่อจะออกคู่เลย นะครับเพราะด้วยกำลังแรงม้าแรงบิดค่อนข้างสูงนะสำหรับรถคันนี้นะแล้วก็ ตัวคาดด้านหลังที่เป็นโครเมียมเนี่ยลักษณะก็จะไม่เหมือนตัว Camry ในเมืองไทย นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคันนี้ราคา หกแสนห้าหมื่น เอ่อ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท นะครับหกสามห้า แล้วดูสีตัวรถ สวยๆแบบนี้นะครับใครอยากได้รถสวยๆนะติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับด้านหน้าเซ็นเซอร์สองด้านหลังก็เซ็นเซอร์สองนะครับพร้อม diffuser ด้านล่าง นะที่เป็นสีดำตรงนี้ นะที่เป็น diffuser สีดำสวยๆนะครับแล้วก็มี ducktail มาด้วยนะครับคันนี้ นะตัวเนี้ยเขาเรียกเป็น ducktail นะครับเป็นหางหลัง นะครับเป็นหางหลังแบบนี้ นะครับสวยงามมากๆนะกุญแจเป็น smart keyless นะครับกุญแจเป็น smart keyless นะครับห้องเก็บสัมภาระเนี่ยลักษณะปริมาตรก็จะเท่ากับตัว Toyota Camry นะครับทั้ง สองจุดศูนย์ และ สองจุดห้า นะที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะครับก็ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็พวกบล็อกยางอะไหล่ก็จะเป็นเหมือนเดิม นะเป็นเหมือนเดิมก็คือ มีบล็อกกวางลงไว้นะหูลงหูลาก นะครับหรือว่าจะเป็นล้ออะไหล่ที่เป็นล้อแม็กนะครับตรงนี้เป็นสเปคเดียวกัน นะได้แต่เพียงรถคันนี้จด นะแผ่นพงแผ่นเพจเป็นออสเตรเลียนะครับ นะแล้วก็โครงสร้างด้านท้ายนะครับเดิมๆใสๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ทางลงทางน้ำเป็นอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับกระจกโตโยต้าแท้ นะครับเนี่ยสวยๆนะฝาโปร่งท้ายเดิม นะครับใครที่กำลังมองหารถ Toyota Camry สีสดใสเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับติดต่อเข้ามาได้เลย หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทคันนี้ใครจะได้ไปดูแล นะครับผมบอกเลยว่าภายในยิ่งสวย ภายในยิ่งสวยมีกล้องถอยหลังมีอะไรให้เรียบร้อยจอวิทยุก็เป็นจอของตัวท็อปเลย นะเป็นจอของตัวท็อปนะครับลักษณะกุญแจเป็นแบบนี้นะ นะเป็นกุญแจตัวนอกนะครับเป็นแบบนี้ นะครับนี่ดูภายในนะเป็นไง เบาะสีดำแผงประตูดำ นะครับแล้วก็คาดประตูเนี่ยจะเป็นสีเลือดหมูเนาะสีแดงๆเลือดหมูตัดกับหนังสีดำนะเป็นหนังนะตรงนี้พลาสติกขึ้นรูปตรงนี้เป็นหนังนะตรงนี้ก็หุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตรงนี้ นะครับ ที่วางมือเนี่ยมันจะเป็นลายอีกแบบหนึ่งนะกระจกนะเป็น ออโต้คนขับนะครับแล้วก็เป็นไฟฟ้าหมดเลยนะตัวเบาะเป็นโทนสีดำตัดกับสีแดงเลือดหมู นะครับแบบนี้นะสีมันจะแบบ drop ๆนิดนึงมันจะไม่สดเหมือนตัวสีรถนะเดี๋ยวเทียบกันชัดๆอ่ะดูสีรถแล้วก็ดูสีเบาะ นะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะก็มีที่เท้าแขนมีม่านหลังไฟฟ้านะเหมือนรถตัวไทยเลยแต่ว่า ลำโพง นะมันจะมี sub bass มาข้างหลังอีกนะมี sub bass มาข้างหลังนะครับตัวเบาะที่เท้าแขนก็เหมือนเดิม นะครับที่จะเป็นที่วางแก้วน้ำปกตินะจะไม่สามารถ ล้วงเข้าไปด้านหลังได้นะครับแอร์ด้านหลังมีให้นะครับแอร์ด้านหลังมีให้ นะระบบปรับอากาศระบบปรับความเย็นมีให้หมดนะครับหลังคาก็จะเป็นลักษณะนี้นะที่ผมบอกมันเป็นหลังคา Sunroof นะครับได้รถสีสวยๆนะแล้วก็เป็นตัวที่มีหลังคา Sunroof ไปใช้งานนะครับเบาะเป็นเบาะ ไฟฟ้านะครับคู่หน้า นะครับคอนโซลตรงกลางเป็นสีดำนะหน้าจอเป็นจอ touch screen ของ Toyota แท้เลย นะครับรถสวยมากๆคันนี้นะใครสนใจนะครับหรืออยากมาทดลองขับก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับรถเดิม ทุกจุดนะหัวนงหัวน็อตนะในกรงในแก้มนะครับเดิมมาก นะด้านหน้าก็ สไตล์จะคล้ายๆเดิมนะแต่ว่ามันจะมีความ curve ของเส้น นะครับแล้วก็เส้นตัดตรงนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง นะครับ ซอกประตูเสา A ดูแล้วเสา B ดูนะครับเดิมๆหัวน็อตไม่ขยับสติ๊กเกอร์มอกนะแผ่นเพจ เดิมครบนะที่ผมบอกเป็นออสเตรเลียเนี่ย นะ Toyota Motor Corporation Australia Limited นะผลิตที่ประเทศออสเตรเลียรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ Wireless Charge มีให้ แท่น Wireless Charge มีให้นะครับที่วางแก้วน้ำมีให้นะแต่เกียร์นะยังเป็นเกียร์ขั้นบันไดอยู่นะครับเป็นเกียร์แบบขั้นบันได นะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดเหมือน Camry ช่วงปี สิบสาม สิบสี่ นะแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้า นะครับระบบแอร์นะเป็น Dual Zone นะครับ เป็นแอร์ออโต้แหละแต่ว่ามันที่ปรับมันไม่ได้เป็นแบบ touch screen นะเป็นเป็นที่กด นะครับแล้วก็หน้าจอที่เป็นหน้าจอตัวท็อป ของ Toyota เนี่ย ดี วี ดี Adobe อะไรใช้ได้หมดนะครับจอตัวนี้มันเป็น Pop Up นะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับซ้ายและขวานะครับมี cruise control ให้ด้านล่าง มี cruise control ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ blind spot traction control นะครับแล้วก็ ระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับมีมาให้กับคันนี้ นะเดี๋ยวผมพาไปชมฝั่งนู้นนะครับแล้วก็จะไปดูห้องเครื่องกันว่าตัวเครื่องยนต์ สองพันห้า เนี่ย จะน่าใช้ขนาดไหนนะครับคันนี้ได้สีแดงสดเลยนะครับราคาหกสามห้า นะครับสีแดงสดราคาหกสามห้า นะครับเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ on ก่อนนะผมจำเลขไมล์ไม่ได้จริงๆนะครับนี่เรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุด นะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับเลขไมล์ ห้าหมื่นหกพันหกสิบหก กิโลนะครับ ห้าหมื่นหก พันหกสิบหก กิโล นะครับ แล้วตัวผมลืมแจ้งแล้วตัว control control ตัว Sunroof เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะมันก็จะมี up down up down นะครับ มันสามารถยกขึ้นเฉยๆก็ได้ หรือว่าจะเปิดสไลด์ไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า สวยงามสะดวกสบายนะปุ่ม Push Start Cruise Control ไฟหน้าเปิดปิด Auto Parking Sensor นะครับ หรือว่าจะเป็น Blind Spot นะ Traction Control มีให้ นะ Memory เบาะก็มีให้ นะครับ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ กับตัว Toyota Camry สองจุดห้า ตัว G นะ เป็นออสเตรเลีย นะครับนะถ้าใครสนใจหรืออยากได้ไว้ครอบครองนะครับ จะเข้ามาทดลองขับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ เครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ นะ แต่ว่าตัวฝาครอบเครื่องเนี่ยเปลี่ยน นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ เกียร์ ซี วี ที นะครับ ฝาเครื่องเดิมนะ ไมล์ห้าหมื่นเองคันนี้ถึงว่ารถสดมากเลยนะครับ สีเสือทุกอย่างเดิมหมด ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส นะครับ ข้างนงข้างในรอยต่อทุกอย่างนะครับ เนียนตา นะเนียนตามากๆนะครับเนาะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Camry คันนี้ ฝากระโปรง Toyota แท้เดิมโรงงาน นะครับภูมิใจนำเสนอเลยราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจเนาะก็ติดต่อเข้ามากันได้ นะครับ ยังไงผมฝากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ กดไลค์นะ หรือว่าจะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับ แล้วก็คลิปหน้าผมจะเอารถสวยๆ คันไหนนะครับ มารีวิวให้ เอฟ ซี ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับ ฝากกดติดตาม เนส ออโต้ ไว้ด้วย นะครับนะวันนี้ผมกับเจ้าตัว Toyota Camry ออสเตรเลียคันนี้นะครับ เป็นหนึ่งเอ่อเป็น สองจุดห้า อี เอส Sport นะครับ เป็นรุ่นพิเศษผลิตที่ออสเตรเลียคันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ